สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมนี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนี่นะนี่ตัวละครผมอย่างเท่บอกเลยผมบอกเลยว่าอย่างเท่โคตรเท่ นี่นะวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นี่ก็กดมาตรงนี้ ไม่นะผมจะสร้างเองนี่ ผมจะตั้งชื่อ นายแล้วกันนะ เพราะผมชื่อนาย คำอธิบาย E I I นะฮะทุกคน ผ่านโอเค โอเค นี่นะกำลังโหลดอยู่ นี่นะครับทุกคนผมเอาชิ้นส่วนจาก มิสเตอร์ Beast มานะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นี่นะทุกคนวิธีสร้างก็ทุกคนเลื่อนลงมาที่คุณที่ทุกคนจะเอานะฮะ แล้วทุกคนก็เลื่อนออกมาเลยนะเอามือไปจิ้มมันแล้วก็เลื่อนออกมานะครับ เหมือน Melon Playground เลยครับทุกคน ตัวผมก็มี Melon Playground อยู่นะ นี่นะวางผมวางพัดลมไป วางพัดลมมา โอเคนะจากนั้นก็ เอาไอ ไอพื้นมา ผมว่าจะเป่าแล้วให้มันเอาพื้นมานะครับทุกคน อ่ะเอาพื้นมาเออ เออเอาพื้นมาตรงนี้ เป่าจะได้ไม่เหยียบตรงพื้นนะฮะแล้วก็พัดลมมา ทุกคนอาจจะคิดแล้วใช่ไหม ว่าผมจะสร้างยังไง วันนี้ผมเพิ่งตื่นนะเพราะว่าเสียงผมจะมันๆหน่อย ผมเพิ่งตื่นนะทุกคน เปิดแอร์แป๊บนึง ผมเพิ่งตื่นนะฮะทุกคน ผมยังไม่ได้อาบน้ำด้วย <laughs> ทุกคน ทุกคนอย่าทำตามกันนะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย นี่ตอนนั้นเราก็วางกำแพงไป ผมว่ามันน่าจะง่ายๆนะ นี่จากนั้นก็วางมาพอผ่านกำแพงได้จะได้อันนั้นเลย โอ้ยจากนั้น ก็ไปเข้าเส้นชัย โอเค ไปเริ่มเล่นเกมกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมวางไอ้ นี่ก่อนวางไว้ตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่เข้ามาเล่นเกมแล้วนะฮะนี่นะทุกคนผมสร้างเองทั้งหมด ว้าวว้าว ว้าวว้าวแล้วผมจะวางไอ้พื้นนั้นมาทำไมนะ โอเคทุกคนมาแล้วนะนี่คือเกมอะไรไม่รู้นะแต่ผมเล่นบ่อยมากเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมยังมีเกมนี้อยู่ผมลบไปนะโอ๊ยอ้า ทุกคนผมวางเตี้ยไปหรือเปล่าไอ้ไอ้นั้นอะ อ้าลืมกระโดด ทุกคน นี่นี่นี่กระโดดตีเย่ ว้าวโอเคมาแล้วนะครับทุกคน มาแล้ว นี่นี่นี่โอ๊ยมันจะดันแล้วตกก็เปี้ยงโอเค ทำไมพอมันอยู่มันไม่ตกว้า ตก โอ้โหว่าให้มันสูงกว่านี้ดีกว่าเลย เอาสูงกว่านี้ได้ไหม ลูกบาสมาลูกบาสไป คนมันยากมากเลย โอเค ไปเล่นเกมกัน อาจจะได้แล้วมั้ง ไป ไปเล่นเกมกันเลย แต่ผมว่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ โอเค ไปเล่นเกมเลย กดตรงเกมนะ โอเค เข้ามาแล้ว ถ้าทุกคนยังไม่มีก็ไปโหลดกันได้เลยนะ Stumble Guys อะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะ ว่ามันเขียนยังไง ผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะทุกคน ถ้าทุกคนอยากเล่นอะ ติดอีกแล้วว้า แล้วมันสูงไป แล้วลูกบาสอะมันไม่ทำงานเลยเหรอ เอาไว้ ถ้าไม่ถึงก็บ้าละ โอเค ไปเล่นเกมต่อ โอเค มาละ ไปเลย จ๋อม วัง วัง มาเร็วไปเร็วไปเร็วปิ้งชิง ปิ้งชิง ปิ้งชิงอะ ปิ้งชิงอะ ทุกคน ทุกคนดูดิ โอ้ กระโดดไป กระโดดไป กระโดด มันสูงอีกแล้วเหรอ ทุกคนช่วยผมด้วย มันสูงเกินไป ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เพราะผมปิดแอร์เฉยๆ ผมจะลงไปด้านล่าง ก็ต้องขอโทษทุกคนนะ โอเคโอเคโอเค เข้ามาแล้วนะ มาแล้ว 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 อ้าย ตกใจ ตกใจ ตก โอเค รอให้มันขึ้นไปก่อน รอให้มันขึ้นไปตรงนู้น เราจะได้ชนะได้ ทำไมผมไม่คิดตั้งแต่แรกนะ เออ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เย้ เย่ เย่ ทุกคนเข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย อ่ะ ทำไมมันไม่มีไอ้ให้เราชนะอ่ะ ไอ้ด่านผมมันคิดว่าง่ายเกินไป แค่นี้ก็ยากแล้วเนี่ย ไปทุกคน ไปเลเวลสองกัน ว้า ไปเลเวลสองกัน เดี๋ยวออกก่อน ออกออกก่อน ลบลบ โอเคนะ กดสร้างใหม่เลย ตั้งชื่อว่า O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  แต่ก็ โอเค ผ้าใบเปล่า เอาเป็น เออ เอามิสเตอร์บี เอาหน้ามิสเตอร์บีแล้วกัน โอเคไปเลย โอ โอ ชื่อ โอ โอ รอแป๊บนึง นี่ไม่ใช่ใครนะมันตัวผมเอง เอ๊ะ ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ติดบั๊ก เห็นเมื่อกี้ขยับมันไม่ได้ อืม เออทุกคนผมลืมบอกไปผมเล่นกับคอมนะทุกคน ผมเล่นกับคอม เออ โอเค ก็คือนั้น มันจะไปเหลือนี่พัดลมวางพัดลม นี่วางวางวาง วางพัดลม วางเลย มันไกลไปไหมอะไม่ไกลหรอก เอาวางอีกอันหนึ่งเพื่อความไม่ชัวร์ โอเค โอเค วาง เอาอะไรดีอะ เอาไว้นี้ดีกว่า ไป วาง วางไปเลย ก็บอกเลยว่า ผมเหลือ งาน เออ คลิปหน้า ถ้าผม ถ้าสมมติว่าผมมาเล่นนี่ เปลี่ยนภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะว่า งานภาษาไทยเอาจากภาษาอังกฤษเด็ก เอาภาษาอังกฤษดีกว่า ภาษาอังกฤษดีกว่าภาษาไทยนะเนี่ย นี่ เอากันมาเหมือนเดิม เทคนิคเดิม นี่ใกล้จะถึงแล้ว วางพัดลมดีกว่า นี่ วางพัดลม วางพัดลม ใบพัดเหรอ ทำไมเขาถึงเรียกว่าใบพัด เออ มันก็เป็นใบพัดจริงๆนั่นแหละ โอเค ใบพัด จากนั้นก็ ก็ว่าอะไรอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันได้ไหมไม่รู้ มันได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองดู ก็ต้องลองดูนะส่วนอันนี้ผมปิดประตูเฉยๆ มาผมมาอยู่ด้านบนเหมือนเดิมดีกว่า โอเคนะคะทุกคน นี่วางวันนี้ โอ้เปิดแอร์เฉยๆไม่ต้องตกใจ เออผมทำอะไรอยู่ นี่ มาเล่นเลย จอม อู้อย่างสูง ว้าว ว้าว เอาใคร อ๋อ มันยิงปืน แกไป อ้า อย่าตก อย่าตก ไปทู่ คว้า อ้า เริ่มใหม่หมดเลย ผมนี่ ผมเล่นเกมซุ่มซ่าม นะทุกคน ผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่ง นี่ขึ้นมา นะ ที่ยิง อ๋อ มันต่อยที่ยิง เป็นเพื่อน โอ้ย ทุกคนยืนบนนี้ ว้า เย่ เย่ เข้าไปเลย อ่ะ โอเค ทุกคน มันไม่ได้ ทำไมไม่รู้เหมือนกัน เออ ทุกคน เนี่ย เป็นแบบเนี้ย ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ลบ ลบสิ โอเคนะ ลบ โอเค ดับเบิลยู โอ ว้าว แล้วก็ คี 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 นะครับทุกคน อ่ะ สร้างไม่ได้ โอ้ทุกคน ถ้างั้นสำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน เพราะว่า ผมทำไม่ได้ บ๊ายบายครับทุกคน